โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมันนะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นช่วงที่สองนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสีผ้ามาล่องวาวครับสำหรับวาวตัวนี้นี่ผมล่องแล้วเมื่อคืนครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่บ่ได้อัดคลิปไว้พอดีพี่น้องเพิ่นทักมาอยากเบิ่งคลิปตัววาวตัวนี้เนาะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งคลิปวาวตัวนี้แบบชัดๆยามเช้า เดี๋ยวผมจัดให้ครับเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาติดตามครับเป็นจังไดครับ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นลมดีนะครับพี่น้องตรงกับวันที่แปดครับ อ่ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าบ่าวเจ๋งคนอุบลถือโอกาสดีๆครับมื้อนี้ครับมาลองว่าวให้พี่น้องได้ชมกันครับ สำหรับว่าวตัวนี้ก็เป็นว่าวตัวใหม่นะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตร ครับอ่าปีกหนักไปทางกลางนะปีกกลางหนักแข็งเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ลองแล้วเมื่อคืนครับสำหรับใครเขามามึงไลฟ์สด ผ่าน ช่อง เฟซบุ๊ก นะครับเนาะเพจส่วนตัวผมบ่าวเจ๋งคนอุบลก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับเนาะ ลองทำการลองแหละครับใส่เวลาลองประมาณ สี่ห้า เทื่อครับเมื่อคืนครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวสีถ่ายให้มึงนะครับเนาะจะเป็นยังไงครับผม ติดตามครับผมรับชมได้เลยครับ
โปรดที่เขาไปเป็น กองคน สลัง กองกองแตง น้อง น้องมีชีวิตเธอ ขอเธอที่ผม จริงกองสลัง แม่มา
ครับ พี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลมบ่ค่อยนิ่งมาได้ครับแต่มานี่ ลมบนบ่ค่อยนิ่งมาได้ครับ ลมมาเป็นช่วงครับเป็นลม เป็นลมกระโชก เดี๋ยวเบิ่งครับสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับตัวว่าว นี่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นลมกระโชกครับลมฟ้าหมุน ว่าวไปทั่วทีปทั่วแดน ครับ ครับนี่เพิ่นมาเล่นน้ำครับมาแต่ไสครับดิ
มาแต่ทางโพไซครับ
โพไซ อำเภอโพไซเนาะครับเนาะจังหวัดอุบลครับ
ครับอำเภอโพไซครับ
แวะมาเล่นน้ำครับมาเอาหางครับนี่ ครับ เอาหางไปใส่วาวนะครับเนาะเทปยิบซ้ำเด้อครับพี่น้องใส่ข้างละหกไปกับสิบสองม้วน เทปยิบซ้ำนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับกับสภาพตัววาวก็ล่องเป็นเรียบร้อยครับ <laughs> ใส่เสียกเบอร์สามเลยครับแล่นวาวร้อยห้าสิบ <laughs> ยังนักเนาะ
สบายใจเลย <chuckles> สบายใจเลย
นี่ครับ ขึ้น ขึ้นถามว่าขึ้นดีบ่ก็ถือว่าใส่ได้ครับผม ครับ ครับภาพรวมก็ถือว่าใส่ได้ครับ ครับ ภาพวาว โอเคครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้ผมนี่ด้วยครับ ไปคลิปต่อๆไปครับลมดีครับมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณครับ เจอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ